แม่เพิ่นแห่บั้งไฟอยู่พุ่นโอ้ยจะเป็นตาเหลียกอยู่พุ่นติ เนาะฮ้อนคักฮ้อนแน่พุ่นน่ะผู้สิมาปูสาดเพิ่นก็จอดไว้แล้วสนามกว้างขวางครับมื้อนี้น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกการเดินทางก็สะดวกสบายอยู่เส้นนาแกนครพนมห่างจากอำเภอธาตุพนม นะครับหรือวัดพระธาตุพนมบ่นนไปมาแล้วสิบเอ็ดกิโล นะครับบ่ไก่บ่ไก่แม่เอ้ยลูกหลานมาจองเจ็ดร้อยโลกับมาแล้วเนี่ยมันนี่บ่ไก่บ่ไก่เลยนะครับฉะนั้นมื้อแลงมาเด้อนะครับสนามวัดอยู่ทั้งหน้าเวทีนี่เด้อแม่เข้าห้องน้ำนะครับ เบิ่งอีแม่ข่อยมาปูสาด ตายแดดแม่แม่เอ้ย พุ่น เพิ่นมาจอบแต่โดนแล้วพุ่นกำลังย่างมาพุ่นกับปานนั้น นะครับเพราะว่าบ่นนลงคลิปในเพจคณะแล้วนะครับเพิ่นจอบเบิ่งเนาะ นะครับเพิ่นว่าหมอลำมาฮอดไปนอไปนอนะเพิ่นบ่นนลงลงเพจลงคลิปที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็แตกสวดๆมาแล้วพี่น้องมาเด้อมื้อแลงนะครับบ่ปูสาดไว้บ่ได้มาเบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นหอบสิ่งหอบของย่างตากแดดมาสู้ๆเบานนท์ครับ พูนสนามบัดนี้แม่ พุ่น เบิ่งบ่มีหอดโฮมไม้ สู้ๆเบานนท์มองเห็น รันไม้ใหญ่แล้วดีใจแทนทีมงาน หมอลำอยู่แบบใดครับ พูดแล้วเพิ่นแล่นเข้าไปในวัด ลางคนก็นอนใต้ท้องรถมันชินแล้วแม่แม่การอยู่แบบหมอลำเนี่ยคือคือเพิ่นชินกันแล้วถ้าว่าบ่มีโฮมมีหยังอีหลีคือใต้ท้องรถใต้ท้องรถสามารถซอยได้นะครับลมลมมันก็บ่แม่นบ่เชิงว่าเย็นดอก มันก็เป็นลมร้อนแต่มันไม่ได้ตากแดดนะครับ ก็สิอยู่กันแบบนี้แหละถ้าไปกรุงเทพก็แบบนี้เลยแม่บรรยากาศแบบนี้เลยคือมันบ่มีโฮมใหม่เนาะนะครับอยู่ได้เบิดหมอลำว่าแต่อย่าฝนตก ถ้าฝนตกนี่หมอลำอยู่ยากมันจื้นเสียผ้าหน้าแพก็เปียก นะครับถ้าแรงๆจังไดก็อยู่ได้ครับ สวัสดีแม่ทองอินด้วยนะครับสนามกว้างแมนครับ จะไปหาบอลนวันที่สองครับบ่ได้ไปเลยเสียดายครับแม่กีนิกุลแมนครับงานยกเลิกเราเด้อวันที่สองบ่มีงานครับ หน้าฮอนไก่ซีเบิร์ดแล้วเพิ่นว่านะครับนี่ล่ะแม่ สวัสดีแม่เอบัวเรียนครับ ปิดพักวงวันที่ยี่สิบหกกับบ้านไผบ้านมันแล้วแม่ ปีหน้าบ่นนพักปีนึงเด้อบ่ได้มายามบ่ได้มาหาดอก บ่ได้เฮ็ดบุญ ห่วมแล้วปีนึงก่อน ลาอยู่บ้านก่อน ปูนี่แม่ขอยก็มาปูสาดแล้วโอ้ยอ่อนซ่อนมือแรงเต็มสนามแท้เก็บบัตรร้อยหนึ่งเด้อแม่บ้านพุ่มแกครับตำบลพุ่มแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับเป็นงานสุดท้ายนะครับของจังหวัดนครพนมก่อนที่ลูกหลานจะปิดพักวงในวันที่ยี่สิบหกมิถุนาอีกเดือนกว่าๆนะครับอีกเดือนหนึ่งกับอีกยี่สิบกว่ามื้อ ก็ปิดแล้วปิดวงแล้ว นะครับเบิ่งคนว่าเพิ่นตั้งเวที โอ้ยจังแม่นฮ้อนหลาย นะครับเอานะครับบอลนสิได้ยากไปหน้าแล้วแม่เพิ่นกางเต็นท์แล้วบอลนสิปาดใส่งัวน้อยต้มกินจักหน่อยก่อนมันฮ้อนโพดฮ้อนโพ